คุณย่าคะ
ขา
วันนี้มีเกมมาให้เล่น
มีเกมไหมเล่นเกมอะไรคะ
คุณย่านำหน้าเลยค่ะ
ให้เวลาแค่1 นาทีนะ เอาเล่นเกม1
ว้า
นาทีมันมีอยู่เอาจริง
แม่เสือสาวในตาสวย
กูยิงเราบอก
อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่ารองริม ชิมได้ไหม
เดี๋ยว มันบ่ขึ้นแม่เสือสาวมันขึ้นแมงบงคืบเนี่ยไหม
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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  แม่เสือสาวในตาสวย
ฮึบ
เฮ้
จ้า
อ่อนรับช่วย
มา
เมื่อเธอยิ้ม
เนี่ย
เสน่ห์แรง น่ารองริมชิมได้ไหม
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดัง
เอาแนะนำตัวแต่ละคนเริ่มจากน้องนาวาเอาบอกกับพี่น้องนะลูก
สวัสดีครับ น้องนาวาฟ้าสกลครับ ลูกชายหล่าจากอำเภอวาริชภูมิครับ จังหวัดสกลนครครับ
ผู้ใดเป็นแฟนคลับน้องนาวาขอเสียงได้เร็ว พาดปนันติละ
น้องยังเกาะ
น้องนาวา
คอยก็คือกันกับน้อง
น้องหยัง
ล่าว่า
<laughs> เป็นตาออกหอนให้เอาคนต่อไปครับน้องได้บัตรนี่
น้องฟูจิครับ
น้องกังฟู
<laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันคือภูเขาครั้งนะฟูจีเนาะ
เดี๋ยวมา
คุณย่าคะ
<laughs> ฮะ
ปกติหนูจะเรียกหนูเรียกแต่ฟูจิ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูตั้งชื่อให้ใหม่เหรอโอ้ยไม่เหมาะกับฟูจิหรอกลูกกังฟูนี่แหละ
ใช่ค่ะ
<laughs>
สวัสดีครับน้องกังฟูนันทภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่ทางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ขอเสียงแฟนคลับน้องกังฟูหน่อยเร็ว เฮ้ย ให้ง่ายปะนี่กะสิมักอยู่บอกจังไหน
ให้อย่างจะว่าหาขายหลาน
เว้าหยอกเนี่ยก็ให้ ปะชีดื้อ
ตีอ่ะพูดนี่ได้บัน
เอาน้องพูดต่อไปแม่นไผบัดนี้จ้า
สวัสดีจ้า น้องมิลินจ้า หลานลุงกีน้องเอื้อยอายน้องไม้ปีหาจ้า
น้องมีลิ้นหลานลุงกีหลานเอ้ยอายพะนะ
กูเสียว่าคนอยู่นี่เกินเครื่องฟังบ่รู้เรื่อง
<laughs> เออน้องยังอายอายอยู่
หนูอายุจะขวบก็ลูก
6 ขวบจ้า
6 ขวบน้องเมลิน6 ขวบเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้องไหนบัดนี้
น้องนุจ้า
ว้าย เจ้าของแหม
น้องนู่นนี่ยามึงผู้ได้นี่
<laughs>
โทษจากที่เอิญกูว่าน้องเถอะ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพง จากพ่อพ่อแม่แม่อำเภอวังสามหมอไหอีหลาดอยด้วยค่ะ
ขอเสียงแฟนคลับน้องอาอายในเร็ว
สวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
ว้าย น้องจังใดจังไหนเหี่ยวแท้
กลายเป็นน้องนับจากมือนี่
คุณย่าคะ
ค่ะ
วันนี้มีเกมมาให้เล่น
มีเกมไหมเล่นเกมอะไรคะ
คุณย่านำหน้าเลยค่ะ
ให้เวลาแค่1 นาทีนะ เอาเล่นเกม1
ว้า
นาทีมันมีอยู่เอาจริง1 2 3
คุณ ไม่ใช่ค่ะ อาจารย์เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานค่ะ
ปุ้ย
ไอแม็กยูบอ
มึก ไอแม็กบ่อยู่ไอแม็กไปขี่เอาอยู่นี่บอก
ฮะ กระเดื่องข้าง
กระเดื่องห้างมึกตีจังไดมันห้างโดนี่ เมื่อวานกะว่านยังก็แฉแตก
มื่อนี่กระเดื่องแห้ง
ไม่ได้กระเดื่องห้าง
คอยรู้แล้วจะมามีเงินย่อนหยัง
ไม่ยัง
ย่อนเมื่อกองนี่
อีหลี ไม่ได้กระเบิดเป็นหมื่นซื้อของให้
แต่ก็บอกให้จมดอกกันนุนุกระสายทุ่มนะหญิงอย่าง
<laughs> จะเป็นเบาดีเนาะ เงือดไหลทุ่มกันกูไปทุ่มเพื่อนไม่ได้สิมาทุ่มตายยังมือกอง
เอาบัตรมือกองบ้องห้าสิบเอ็ดตัวจังเดิม
อันถอนยายสา
มือกองนะมันบ่มักจังสี่ดอกมันมักเทาๆ
เอาจังไหนเอาลูกแหละ เฮ็ดจังไหน
เริ่มจากย่านุนะคะทีละคนเรียงมาถึงยายสา
เอาเริ่ม
จ้าทำยังไง
แม่เสือสาวในตาสวย
กูยิงเราบอก
อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
เดี๋ยว มันบ่ขึ้นแม่เสือสาวมันขึ้นแมงบงคืบนี่ไหม
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 
เขาเล่นยังกันสิได้เล่นน้ำเขาตัวเดี๋ยวหน่อยผ้าเล่นเนาะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้5ค่ะ
ไอ้
เพราะว่า
<laughs> โชคดีที่ผ่าน
เพราะว่าอะไร
ว่า
คุณย่าเหมือนหนอนบ้งมาก
<laughs> ไพ่บัดดิ
อาต้อมา
ไพ่บัดดิ
นาวาค่ะเรียงมาเลย
นาวา เอาสิเพื่อน <laughs> เพื่อนกันเบิร์ดด้วยนั่น
เฮ้ยบอแมนคิวฟูจิ
เอาเร็วๆ
1 2 3แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวย
พี่เขารอแล้ว เฮ้
เมื่อเธอยิ้ม
เฮ้
เสน่ห์แรงน่ารองริม ชิมได้ไหม แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัด
มา
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
เฮ้ย
เสียงดัง อะดังปัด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  ฮิว
เนี่ยโอ
ต่อไป้บัน
ดาว
ปาดคดสะกดเอลดีปะนี่ตีน้อง
ไว้
น้องบัว
เอา
บ่คนสักคนแล้วถามเบิ่งน้องบัวลำพู
น้องบอลแล้วพูดมาจากไหน
เอาด้วยมึงจะเสียหนักนั่งรถมาเด้อ
หนึ่ง แม่เสือสาวในตาสวย
เฮ้
อ่อนระทวย
เฮ้
เมื่อเธอยิ้ม
เนี่ย
เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
เนี่ย
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัด
เฮ้
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
เฮ้
เสียงดังอะดังปัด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 
โอ้
เต็ม10ไม่หัก
ยาย
ลูกศิษย์อาจารย์แม็ก
ไม่หัก
น้องบัวมาแล้วก็ต้องอุดร
น้องบัวมาแล้ว สาวอุดรขอกำลังใจให้สาวอุดรหน่อยเร็ว สู่เขาได้ละเต้นดีๆเด้อขัดเต้นบ่ดีลูกไหยางเมื่อเด้
เอา
เดี๋ยว
แม่เสียสาวในตาสวย
เนี่ย
อ่อนระทวย
เฮ้
เมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่ารองริม ชิมได้ไหม
โอ้ยรูปสะโพกรูปก้นดีใช่ปะ
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัด
เฮ้บ
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
เฮ้บ เฮ้บ เฮ้
เสียงดังอะดังปัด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 
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
ไม่เอาดีคือแม่มึงเถอะ ลูกอีไม้
เออ
เจ้าของได้บัตรเฮ็ดจังไหนบัตรดิ
โอ้ยไม่มีคนร้องให้หนูย่า
เดี๋ยวยัดจะร้องเอง นี่ บ่แพ้หมูเด้
ขออนุญาตนะคะวาสันวู
เออ ลองฟังเด้
แม่เสือสาว
<laughs> สาวมึงหลอกซะไป
ขอเสียงมาพี่แม่เสือสาว ในตาสวย
เฮ้
อ่อนรัดถวย
มันคือคนเมาเลยล่ะยาย
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวยหน้า
ไม่หยัง
เอาสิซะไป
หนูลองเองก็ได้ค่ะ
เออลองเองเต้นเองมึงจะถือไม่ให้จะถือไม่ให้เอา
แม่เสือสาวในตาสวย
ฮึบ
เฮ้
จ้า
อ่อนระทวย
มา
เมื่อเธอยิ้ม
เนี่ย
เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 
เออ
เสียงซะ
เป็นหยัง
ก็สิเด้งในคอยแม่นวะ
เป็นหยัง
ใส่กระโปรงเขินจากอายได้แล้ว
<laughs>
บอกแล้วว่าจะใส่ตัวนี้
เออ
<laughs>
เอาใหม่ก็ได้ค่ะ
เอาละพ่อแล้ว พ่อแล้วลูก
ย่าคะ
คะ
ย่าลืมใคร
อะไรนะ
ลืมยายสา
เออ
ไม่ไงเท่าแล้ว
เอาเร็วๆ
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดัง
เดี๋ยว
โอ๊ย เลือดไหล
ว่าเกิดมาสินสีเฮียไพ่ได้มือนี่
<laughs> เอานะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องนะครับกิริยาใดที่ลูกหลานเล่นไปนะครับอาจสินะครับพี่น้องบ่พอใจนะครับบ่โอเคกะขอโทษขออภัยนี่คือความไร้เดียงสาของเด็กน้อยเพียงแค่11-12 ปีเท่านั้นครับฝาก
บอกง่ายๆก็คือ งานวันเด็กค่ะมือนี้
<laughs>